สวัสดีครับ วันนี้เราจะไป test รถ 850 กันนะครับ เป็นเครื่อง B523 4T5 นะครับ T5 นะครับ วันนี้ก็ได้อัปเดต turbo เป็น 16T นะครับผมจาก 15G เราจะไปดูครับหลังจาก อัปเดต boost ไป 0.8 บาร์ เดี๋ยวเราจะดูครับว่ามันจะวิ่งขนาดไหนครับ ตอนนี้ เบรกมันแข็งนะครับผม เรามาดูกันว่า มันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้เราได้เห็นนะครับว่า ท่อไปกั้มของหม้อลมนะครับ มันแตก อ๋อ มันไม่ได้แตกครับ หมดอายุ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับค่อนข้างจะร้อน เดี๋ยวหา option เสริมนะถุงมือ มาครับ
คือเข้าบ้านผมก็ไม่เข้าธรรมดา แล้วมันก็ต้องติดเลย
ท่อมันหมดอายุนะครับ
หนีไม่ออกฮะ
ที่แก้ตอนนี้เบื้องต้นก็เดี๋ยวใส่เข็มขัดไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องรัดหน่อยเพราะ turbo มัน boost เยอะครับ เดี๋ยวมันหลุดออกมา เป็นเรื่องเบรกไม่อยู่
ติดแบบ ใช่ครับพี่ครับ คือถ้าไม่จำเป็นเนี่ยผมจะไม่คือถ้าไม่เช่นว่าถ้าจำเป็นนะพี่ก็คือโอเคผมจะทำก็คือเราจะไปเดอะมอลล์บางกะปิ
ใส่ยากนะครับเพราะว่า ค่อนข้างจะร้อนนิดนึงฮะ
ผมก็จะวนออกทางนั้นแล้วก็ยูเทิร์นเพราะมันใกล้
ครับเข้าแล้วนะครับ
น่าเห็นใจพวกที่อยู่เลยแยกลำสาลีไปแล้วไปทางสาขา3คือผมเห็นแล้วไลฟ์สดตอนทำงานในเช้า ที่ออกมาจนตำรวจ ต้องกั้น เลนข้าม ทางข้ามแยกเพื่อหลีกเลน แต่รถมาได้
ถ้านัดเช้านะผมจะแบบ
ต้องรีบออกก่อนเลย
ใช่ครับ ถ้าวันธรรมดาแบบ
เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราสตาร์ทดูครับ
ต้องรีบก่อนแล้วครับหนีก่อนแล้ว
แล้วส่วนใหญ่งานพี่ตุ้ย
ครับไปครับ
โจไปไหนอ่ะ เข้าบ้านไปแล้วเหรอ
โจ
โจ
ครับ นั่งทำอะไรวะ เสียง power อ่ะ
ใช่ไหมเปลี่ยนแบบ power เนาะ
มันล้างเทอร์โบป่ะมันจะมีกลิ่นเทอร์โบหน่อย เรื่องนะ
ได้
แล้วก็อย่าเพิ่งไปเบรกแรงๆนะครับค่อยเลียไปก่อน เพราะว่าต้องให้จานมันปรับสัมผัสกันหน้ามันนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับอยากแบบเนาะ
ครับเราจะ test รถนะครับ 850 นะฮะ วันนี้ก็เซ็ต turbo ไปนะครับจาก 15G เป็น 16T ตอนนี้ก็ได้เจียจานเบรกนะครับต้อง run จานก่อนนะครับ เพราะยังไม่เข้าที่เบรกยังไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะครับเราต้อง run ให้หน้าสัมผัสมันเรียบเท่ากันก่อนนะฮะ ตัวรถตัวนี้ก็เป็นปี 94 นะครับผมเป็น B523 4T2 นะครับ เป็นเครื่องของT5 Thailand นะฮะ แรงม้าก็ไม่ถึง 210 นะครับตัวนี้เพราะเครื่องรวมแล้ว ตอนนี้ก็ขับอยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับผม ตอนนี้ยังซัดไม่ได้ครับเพราะว่าอยู่ในเขต ไฟลูกศรโชว์แบบ
เอ้ย
วินเทอร์
เออ
ถ่ายเขียน boost turbo ไว้เหรอ เรามาดู boost นะครับว่า 16 นี่ boost เท่าไหร่ ประมาณ 0.6 นะครับ ไม่ถึง 0.8 ครับ เครื่องตัวนี้รับได้ถึง 0.9 นะครับผมแต่อย่าให้ถึงบาร์เพราะว่าลูกสูบรับไม่ไหว อันนี้วิ่งอยู่ 120 ครับ
โอ้โหเต็มแข้ง
ขึ้นดีครับผมบูทมาเพียบ
ความเร็ว
140ครับตอนนี้
พอแล้วลูกพี่
ไม่มันแข็งครับ 104ของพี่ตอนนี้ที่จริงความเร็วจริงคือ100เรา ไม่แข็ง
แต่รู้สึกว่า แก๊สไม่ทันนะครับผม
แคปไม่ทัน
สำลักครับ ไม่มันแข็งว่ะ
แข็ง
ไม่ขึ้นเลย
ความเร็ว 120เมื่อกี้แต่จริงๆความเร็วจริงประมาณ140นะ
เนี่ย120
แต่มัน <laughs> เลย
ตอน104
104น่าจะ106ครับอาจารย์
เพราะว่ามันทันชาวบ้านเขาหมดแล้วตอนนี้
เดี๋ยวถ่ายตามดอนนะมัน
คงไม่เล่นกับเราหรอกมั้ง
มันทำไมจะไม่เล่นล่ะครับ
ถ้ามันเล่นก็งานเข้าสิครับ มันยังงานเข้าเลยครับ จูต้องอัดน้ำมันไว้ในถังบ้างนะครับพอเวลานั้นก็สับเหยียบไม่ไหม เหลือติ๊กครับต้องเปลี่ยนเป็น standard นะ
เออใช่เนาะ
จะ work กว่า
จุดนึงเนาะ
ครับ
แล้วติ๊กตอนนี้เป็น
เป็นเจโบครับ
ไม่ใช่เป็นแผ่น อ๋อครับ
โดนแปลงไปครับ
บางทีไอ้ขึ้นทันหรือไม่ทันเนี่ยไม่เกี่ยวครับ บางทีตูดมันจุ่มไม่ถึงครับ
บัฟติก
<laughs> ตูดติ๊กมันจุ่มไม่ถึง เบรกไม่สถานแล้ว
โอเค